สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ไขรถ Yamaha นะครับ Yamaha Mate นะครับคันนี้คือว่าลูกค้าแจ้งมาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เบื้องต้นลูกค้าบอกว่าน้ำมันไม่มีนะครับ เพราะว่า น้ำมันเนี่ยเติมเข้าไปนะครับ เติมไปแล้วนะครับ ทีนี้น้ำมัน หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่เหลือเลยสักหน่อยนะครับ แล้ว ลูกค้าก็ได้บอกว่ามันมีน้ำมันค้างอยู่ในเครื่องนะครับ น้ำมัน ค้างเข้าไปในเครื่องนะครับ ผมก็เลยได้ทำการดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ท่อระบายนะครับ ท่อระบายของคาบูนะครับ ท่อระบายคาบูเนี่ยทีนี้ลูกค้าดันไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือว่าจะไม่ให้น้ำมันไหลนั่นแหละ นะครับ น้ำมันเนี่ยมันก็ไหลออกไม่ได้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับ ปัญหาของตัวนี้น่าจะเป็นที่คาบูนะครับ ก็คือว่าน้ำมันนะครับ น้ำมัน ไหลออกตรงบริเวณรูระบายตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เขาไม่อยากให้น้ำมันไหลหยดติ่งๆนะครับ ก็เลยได้ทำการยกขึ้นไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลนะครับ ทีนี้น้ำมันมันก็จะไม่ไหลลงข้างล่างแล้วนะครับ มันก็จะไหลเข้าไปในเครื่องเลยนะครับ พอไหลเข้าไปในเครื่องนะครับ มันก็จะมีปัญหาทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้ผมได้ทำการถอดหัวเทียนแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ น้ำมันพุ่งออกมานะครับ น้ำมันพุ่งออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ เข้าไปในเครื่องนะครับ หลักๆของรถ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ คาบู ถ้าเกิดว่าน้ำมันนะครับ คาบูมีปัญหาปิดน้ำมันไม่อยู่เนี่ยเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอย่านะครับ อย่าเอาสายระบายตัวนี้ยกไว้แบบนี้นะครับ ห้ามนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะเข้าไปในเครื่องนะครับ ให้เราปล่อยไปตามปกติเลยนะครับ ปล่อยไปตามปกติเลย มันจะหยดก็ช่างมันนะครับ เรามาทำการแก้ไขที่คาบูเอานะครับ ถ้าเรายกขึ้นไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่หยดแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะวิ่งเข้าเครื่องไปนะครับ วิ่งเข้าเครื่องทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแก้ไขคาบูนะครับ ถอดคาบูมาล้างแล้วก็ ตรวจสอบเข็มลูกลอยนะครับ เข็มลูกลอยแล้วก็ลูกลอยนะครับ ว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำมันปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับทำให้น้ำมันไหลออกตลอดนะครับ อันนี้คือน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันจะมีตรงก๊อกน้ำมันนะครับ อันนี้คือก๊อกน้ำมันสุญญากาศหรือว่าก๊อกน้ำมันระบบดูดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องแก้ไขด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แก้ไขตัวนี้นะครับล้างคาบูเสร็จแล้วมันก็จะทำให้ คาบูมีปัญหานะครับ รถพวกนี้ถ้าใช้งานมานานเนี่ยมันจะมีพวกเศษสกปรกสิ่งสกปรกเนี่ยมันเข้าไป อุดตันนะครับ หรือว่าเข้าไปติดอยู่ใน รูของเข็มลูกลอยเนี่ยมันก็จะทำให้เข็มลูกลอยปิดไม่สนิทนะครับ มันก็จะมี เหตุปัจจัยจากก๊อกน้ำมันกับคาบูกับถังสกปรกนะครับ มันก็จะรวมๆกันนะครับ มันก็จะทำให้ น้ำมันนะครับ ปิดไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขกันนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะมาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแกะมาล้างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เข็มลูกลอยตัวเนี้ยมัน ตรงเนี้ยตรงปลายตรงเนี้ยมันสึกเยอะอยู่นะครับสึกเยอะอยู่นะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะใช้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีของเปลี่ยนนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับให้เราเปลี่ยนเข็มลูกลอยตรงนี้ใหม่นะครับ ตรงนี้มันมีรอยสึกนะครับตรงนี้นะครับมีรอยสึกนิดนึงนะครับมันก็จะอาจทำให้ เก็บน้ำมันไม่อยู่นะครับปิดน้ำมันไว้ไม่อยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ทำการ ดัดตรงนี้นะครับดัดตรงนี้ดัด ขาของ เข็มลูกลอยตัวนี้นะครับขานะครับขาลูกลอยตัวนี้ให้มันขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะดัดให้ ลูกลอยตัวนี้ให้มันอยู่ในตำแหน่งต่ำลงนิดนึงนะครับให้ระดับน้ำมันต่ำลงนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยได้อยู่นะครับเสร็จจากคาบูแล้วนะครับล้างเรียบร้อย ทีนี้เราก็ได้ทำการล้างตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือ ก๊อกน้ำมันสูญญากาศหรือว่าก๊อกน้ำมันระบบดูดนะครับตัวนี้ ที่ผมเมื่อกี้แกะออกมาเนี่ย มันก็สกปรกอยู่นะครับสกปรกอยู่ เราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปนะครับรุ่นนี้ดีนะครับรุ่นนี้ดีก็คือว่า มันเป็นระบบของน็อตนะครับสามารถถอดมาล้างได้นะครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเป็นของพวก Honda เนี่ยมันจะล้างไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีน็อตมันใช้การย้ำเอานะครับ ตัวนี้มันเป็นน็อตสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับประกอบง่ายถอดง่ายนะครับแต่พยายามเวลาถอดอย่าให้แผ่นไดอะแฟมหรือว่าแผ่นตัวนี้มันขาดนะครับถ้าขาดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย ชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ ถ้ามันเสียก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับอันนี้มันล้างเสร็จแล้วก็ มันถ้ามันไม่รั่วก็คือมันไม่เสียนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับลูกยางตัวนี้ก็โอเค ไม่มีปัญหานะครับสปริงตัวนี้ถ้ามันล้านะครับแล้วก็ดึงออกมานิดนึงให้มันจะได้แข็งๆนิดนึงนะครับดึงออกมานิดนึง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ไส้กรองมันก็ไม่เชิงว่าเป็นไส้กรองนะครับมันเป็นแค่ตัวดัก เศษตะกอนเฉยๆนะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบเข้าไปแล้วน้ำมันมันจะไหลเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเทสให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือ ผมได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเทสโดยการ ดูดนะครับดูดท่อตรงนี้เลยนะครับใช้ปากดูดเลยนะครับ ดูดเสร็จแล้วดูซิว่าน้ำมันไหลหรือเปล่านะครับอันนี้คือผมเติมน้ำมันครับไปแล้วนะครับปกติเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันไม่มีแรงดูดจาก ท่อตรงนี้นะครับน้ำมันก็จะไม่ไหลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ ปากดูดหรือว่า แรงดูดจากเครื่องเนี่ยน้ำมันมันก็จะไหลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะใช้ปากดูดเอานะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับอันนี้ไหลโจกเลยนะครับ ไหลโจกเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ปิดนะครับ พอปิดปุ๊บน้ำมันไหลปั๊บน้ำมันหยุดไหลเลยนะครับ แบบนี้โอเคนะครับ แบบนี้ถือว่าโอเค ก๊อกน้ำมันตัวนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่า น้ำมันรั่วบริเวณตรงนี้นะครับถ้าน้ำมันรั่วบริเวณตรงนี้ถ้าเราแก้ไขตรงนี้ด้วยนะมันจะทำให้ แก้ไขตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเราต้องแก้ไป2อันเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมจอดทิ้งไว้นานอยู่นะครับมันก็ไม่มีน้ำมันไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถนะครับเราสตาร์ทไล่น้ำมันที่อยู่ใน ห้องเพลาข้อเหวี่ยงออกมาให้หมดนะครับถ้าเราไม่สตาร์ทรถเนี่ยมันจะมีน้ำมันรถนะค้างอยู่ในห้องเพลาข้อเหวี่ยงนะครับมันจะทำให้เราสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราจะเปิดนะครับเอาหัวเทียนออกแล้วก็สตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับไล่น้ำมันออกไปก่อนนะครับ ดูสิครับน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ อันนี้คือน้ำมันรถนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันรถ เบนซินเนี่ยนะครับเบนซินนี่แหละนะครับที่มันไหลออกมานะครับ ดูสิครับเพื่อนๆอันนี้คือน้ำมันนะครับน้ำมันรถนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ เต็มเลยนะครับก็คือว่า กรณีที่ น้ำมัน ที่มันไหลออกตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ลูกค้ายกขึ้น ไว้แบบนี้นะครับน้ำมันมันไม่ลงแล้วนะครับมันก็เข้าไปในเครื่องนะครับ พอเข้าในเครื่องแล้วมันก็จะขังอยู่ใน ห้องเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเราก็จะไล่ออกแบบนี้เลยนะครับ เป็นลิตรเลยนะครับนี่ เป็นลิตรเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันกระเด็นกระดอนออกนะครับที่อื่นนะครับ เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเรารั่วตรงนี้นะครับห้ามยกขึ้นเด็ดขาดนะครับปล่อยให้มันรั่วไปก่อน นะแล้วเราก็มาทำการแก้ไขล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนคันนี้นะครับดูสิครับน้ำมันที่อยู่ในถังอะไหลออกเข้าไปอยู่ในเครื่องหมดเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการไล่น้ำมันออกหมดแล้วนะครับ น้ำมันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆน้ำมันนี่ อันนี้คือส่วนที่ผมเก็บไว้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเกือบ ครึ่งขวดเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือที่ผมได้รองเอาไว้นะครับส่วนที่มันกระเด็นออกเนี่ยผมว่าเยอะอยู่นะครับแล้วเรา ประมาณ1 ลิตรนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำนะครับใช้น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแฟบล้างคราบน้ำมันออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างนี่เดี๋ยวคราบน้ำมันติดอยู่มันจะ เกิดไฟลุกไหม้ได้นะครับเวลาที่เราสตาร์ทเอา น้ำมันออกนะครับ พยายามนะครับอย่าให้เกิดประกายไฟนะครับสวิตช์กุญแจเนี่ยปิดไว้นะครับปิดไว้อย่าให้เกิดประกายไฟนะครับถ้าเกิดประกายไฟเนี่ยมันอาจจะลุกไหม้ได้นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ห้ามมีประกายไฟนะครับ อันนี้ผมได้ทำการล้างเอาน้ำล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาน้ำล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทกันเลยนะครับล้างเรียบร้อยแล้วนะครับล้างเอาคราบน้ำมันออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ น้ำมันไม่ไหลแล้วนะครับ ไม่ไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน โอเคสตาร์ทติดอยู่นะครับ น้ำมันไม่ไหลแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราคันนี้นะครับ สรุปงานซ่อมนะครับ งานซ่อมคันนี้ก็คือนะครับ ล้างคาบูนะครับ ล้างคาบู ดัดลูกลอยให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับ ไม่ให้น้ำมันสูงเกินนะครับ ถ้าน้ำมันสูงเกินมันก็จะล้นออกนะครับ แล้วก็ล้าง เข็มลูกลอยนะครับ เข็มลูกลอย นะครับ แก้ไขเข็มลูกลอยนะครับ แล้วก็ลูกลอยนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ล้างตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ก๊อกน้ำมันสุญญากาศนะครับ หรือว่าก๊อกน้ำมันระบบดูดนะครับ ตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าล้างคาบูแล้วก็ต้องล้างตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแก้ปัญหา น้ำมันหยดตรง สายรูระบายตัวนี้นะครับ สำคัญนะครับเพื่อนๆห้ามยกขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นหลายคนนะครับ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ มีปัญหาที่ตามมาก็คือน้ำมันไหลเข้าเครื่องนะครับ ก็ปล่อยมันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วมีปัญหาน้ำมันมันก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยแก้ไขที่คาบูเอานะครับ แต่ถ้าเรายกขึ้นเนี่ย โดยที่เราไม่แก้ไขที่คาบูเนี่ยมันก็จะสตาร์ทไม่ติดน้ำมันเข้าเครื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ